ทัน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 วันนี้นะคะ มีผู้ชายพาไปดินเนอร์ค่ะ ย้อนหลังวันเกิดนะคะ ที่ไหนเอ่ย
คอนูล่า
คอนูล่านะคะ เป็นร้านอาหารอิตาลี เป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกัน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ฟางกับไทยมาดินเนอร์ร้านอาหารอิตาลีกันนะคะ อยู่ที่โคนูล่าค่ะ ชื่อร้านว่าอัลบิเทอวาน่านะคะ ร้านนี้นะคะขอบอกว่ารีวิวนะคะ สี่จุดหก ดาวกันเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราได้ทำการ book กันแล้วก็คือหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มตรง ไปกันเลยค่ะ
ไปตรงป้ายหน่อยดิ อ่าตอนนี้เราก็มาถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศบรรยากาศ
บรรยากาศ นี่นะคะ มีผ้ากันเปื้อนให้ด้วย แล้วก็มีมีดส้อม แล้วก็อันนี้เป็นแก้วน้ำดื่ม เพิ่งจะมาถึงเขายังไม่ได้เสิร์ฟอะไรเลย เดี๋ยวเราก็มา
อาหารชุดแรกเป็นไง
เป็นหอยหน้าตาดูดีนะคะ อันนี้จะเป็นเกลือชมพู แต่ไม่แน่ใจว่าข้างในอ่ะเป็นหอยแต่ไม่รู้ว่าส่วนผสมอะไรบ้าง
เนี่ยเป็นเป็นอองเชออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
ให้เกลือชมพูเยอะมากค่ะ ชิมนะคะ หอยตัวแรก มันเหมือนหอยดองเลยอ่ะ
นะ <laughs>
เค็มอมเปรี้ยว
โอเค
อร่อยอยู่
อย่างที่สอง ออเดิร์ฟ
มันคืออะไรกันนะ แต่รู้ว่ามันเป็นขนมปัง เขาพูดเร็วๆ มีแฮม มีชีส แล้วก็เป็นขนมปัง แล้วก็น่าจะเป็นมาโย โปะท้ายข้างบน
มีชีสด้วย
มาโยข้างบน อืม นุ่ม
เป็นไง นุ่ม
นุ่ม เค็ม แล้วก็อร่อย
โอเค
ผ่านผ่านผ่าน เมื่อกี้นะคะ ที่เขามาเสิร์ฟนะคะ เขาบอกว่าเป็น salt pepper squid ก็คือเป็นปลาหมึกนั่นเอง แล้วก็เห็นเขาบอกว่าโรยปาปริก้าด้วย มันต้องบีบ อันนี้ด้วยปะ
เป็นไงรสชาติ
ก็เค็มๆอ่ะเป็นปลาหมึก เหมือนปลาหมึกทอด
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ธรรมดา
แล้วก็โรยเกลือ อันนี้เฉยๆ แล้วเขาก็จะมีสลัดมาให้
คล้ายๆอารันชินี่
มันแข็งๆอ่ะ เวลาจิ้มไปอ่ะ เหมือนกรอบนอกนุ่มนุ่มในอ่ะ เดี๋ยวลองชิมดูว่า รสชาติมันจะเป็นยังไง
ผ่าก่อนผ่าก่อนผ่าก่อน
เราจะผ่าดูนะคะ ข้างใน อ๋อ เป็นข้าว
อารันชินี่
อืมอืมใช่ มันก็น่าจะเอาไปทอดนะคะ อืม อร่อยอยู่ค่ะ ไม่รู้ อะไรซาลาซาลามิ
ซาลามี่
ซาลามี่ แล้วก็เป็นขนมปัง
อ่า
อันนี้ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร หรือว่าเนยขนมปังอะไรประมาณเนี้ย มันกินยังไงอะ
ก็จิ้ม มันก็เป็นคล้ายๆกับออเดิร์ฟอย่างหนึ่ง
แข็งโป๊กเลยอะ
เออ ไม่เป็นไร นี่ก็คล้ายๆกับซีอิ๊วหวานบ้านเรา ใส่ น้ำมันมะกอก นี่คล้ายๆซีอิ๊วหวานรสชาติออกหวานๆเปรี้ยวๆเปรี้ยวนิดๆไม่รู้มันใช่เปล่า แต่มันเป็นอย่างนั้นรสชาติเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้จักเหมือนกัน แต่กินกับขนมปังก็เข้ากันดีอยู่ ขนมปังอร่อย ชิมให้ดู
เมนูนี้นะคะ ไทยจะเป็นคนรีวิวให้ว่าอาหารมันจะเป็นยังไง
มันคือมีทบอล เดี๋ยวผ่า อ๋อแดงนี้น่าจะเป็นเนื้อแล้วแหละ
เป็นไงรสชาติ ผ่านไหม
ทำไมคล้ายเนื้อก้อน ใส่เครื่องปรุงแล้วก็ คล้ายๆกับลูกชิ้นเนื้อแต่ว่ามันมันไม่ไม่เด้ง แต่รสชาติมันจะแบบ soft ๆหน่อย ไม่ไม่แรงเท่าไหร่ครับกินกับซอสมะเขือเทศเนี่ย น่าจะเป็นซอสที่เขาทำทำเอง
เต็มสิบให้กี่คะแนน เมนูนี้
น่าจะสักแปด
โอ้ ได้เยอะอยู่นะ เมนูนี้นะคะ ก็เป็นของไทยอีกแล้ว บีฟฟังกินไม่ได้ <laughs> ไทยจะเป็นคนรีวิวให้นะคะ
มันก็เป็นอาหารอิตาเลียนนะ อันนี้มันก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
Parmesan
ฮะ
cheese อะไรสักอย่าง
Parmesan cheese คืออันนี้
อ่า
เนี่ย Parmesan cheese อันนี้เขาเรียกว่า
พาส
อ่าพาสต้า beef Parmesan cheese เดี๋ยวชิมซอสกับเส้นพาสต้า ใส่ Parmesan cheese หน่อยหนึ่งเส้นพาสต้าแบบเหนียวอ่ะ เหนียวเหมือนแบบคล้ายๆเหมือนมันจะไม่สุกอ่ะเหนียวประมาณนั้นนะแต่ว่ามันอาจจะเป็นสไตล์เขาก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ถือว่ามันก็อาหารอิตาเลียนนะรสชาติอิตาเลียนธรรมดาไม่มีอะไรมากมายอันนี้
อันนี้นะคะจะเป็นสลัด
อันนี้เขาบอก rocket salad ก็ผัก rocket มันความอร่อยมันก็น่าจะอยู่ที่น้ำซอสนี่แหละซอสสลัดนี่แหละจะเป็นยังไงจิ้มดูเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานๆนิดๆก็ก็โอเคอยู่มันมีแอปเปิลอ่าไม่ใช่นี่ไม่ใช่แอปเปิลเนี่ย
ลูกแพร
อ่าลูกแพรมีลูกแพรอืมลูกแพรหวานๆก็มาตัดความเปรี้ยวของน้ำสลัดหน่อยก็รสชาติก็ถือว่าโอเคนะ rocket salad มาจานนี้ก็เหมือนจะเป็นคล้ายๆกับ main นะเป็น main หลักอาหารจานหลักอีกจานหนึ่งเขาบอกว่ามันเป็น potato ก็น่าจะเป็นมันฝรั่งนะมันฝรั่งแล้วก็ใส่ซอสลองชิมดูก่อนว่ามันเป็นยังไงอ๋อมีมีหอยด้วยอ่ามีหอยด้วยมีหอยอ่าอันนี้เขาเรียกว่าหอยอะไรนะหอยแมงภู่ใช่ไหมหอยแมงภู่ลองชิมดูนะ เผ็ดเผ็ด เหมือนกับแกงหอยบ้านเราอะ แต่อาจจะแบบ ไม่ได้ใส่เครื่องแกงใส่เป็นซอสแทน แต่มันก็ซอสมันก็เผ็ดเผ็ด มีใบ อ่า basil Italian basil เหมือนแกงหอยเลย เหมือนแกงหอยบ้านเราเลย หลังจากที่ทานไปทั้งหมด ก็พอพอทานได้แต่มันก็ไม่ถึงกับอร่อยมากก็อาจจะเป็นสไตล์อิตาเลียนที่แบบ ไม่ค่อยถูกปากคนไทยอะไรหรือเปล่า
Thank you.
มา dessert ต่อ Thank you นี่ก็เตรียมจานมาให้เดี๋ยวมี dessert มาให้ น่าจะเป็น ไอศครีม นี่
อันนี้เป็น dessert นะคะ ฟังกินได้ dessert ฟังชอบของหวาน ค่ะ น่าจะเป็นวานิลาปะอันนี้น่าช็อกโกแลตวานิลาและอันนี้น่าจะเป็นแบบแครกเกอร์ปั่น
อ่า
มันต้องกินคู่กันไหมอะกะกะอย่างนี้หรือยังไงอะ อืม มันเป็น lime มันเป็นเลมอนมันเป็นไอ้นี่มะนาว
อืม เปรี้ยวมันต้องตัดกับบูเลบูเลมันจะหวานนะ
มันออกเปรี้ยว
ถ้าตักบูเลกินมันจะหวานนะ
ๆ นี่นะคะ อืม หอมมากเลยอ่ะ
บูเลหวานอืม
มันหอมหอมมันหวาน ผ่านผ่านผ่าน
ให้คะแนนหน่อย
สำหรับฟางนะคะ ฟางให้ หกจุดห้า เป็นอาหารที่ไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ เพราะมันมีแต่พวกแบบว่าเป็นขนมปัง เป็นพวกพาสต้า เป็นพวกเส้นอะไรพวกนี้ ฟางไม่ค่อยชอบกินอย่างอาหารอย่างนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกญี่ปุ่น เป็นปลา เป็นหรือเป็นอาหารไทย เป็นอร่อยแซ่บๆ อะไรอย่างเงี้ย ฟางโอเค อันนี้ฟางให้แค่ หกจุดห้า ค่ะ บรรยากาศข้างนอกนะคะ ฟางว่าร้านนี้นะคะ ก็ดูดีนะคะ เลิศหรู ดูดี พนักงานดีมากค่ะ friendly มาก แบบสมมติว่าเรากินหกอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบขออนุญาตแล้วก็คอยเช็ด ให้แบบนี้ เรื่องของพนักงานนะคะ ฟางให้สิบเต็มสิบเลย
แต่เงียบวันนี้ร้านเงียบเขาเลยดูแลดูแลดีเปล่า
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย